สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องฟ้าอยู่ที่วัดหมากเป้งว่า
วัดหินหมากเป้ง
วัดหินหมากเป้งนะคะ ก่อนไปงานค่ะ อันนี้ก็อำเภอ อุ๊ย ห้องลอตเตอรี่เลขงวดนี้สิออก62อีกเลย เพื่อละโลด มีบ่ อยากได้662อ่ะ
อะไรนะคะ
62
663
663นี้เนาะมัน
คือมันสิออก663นะ
มันก็ขึ้นตัวนึงนี่แหละลูก ได้แต่66
ไปซื้อหน้าก็ได้ดอก
ของผมมีสอง
ใกล้เคียง
263
663 66เนี่ยมันก็จะขึ้นตัวนึงคือมัน
263อยู่เดี๋ยวถ้ามีอยู่
ฝากซื้อในได้ผู้ใดมีเงิน ไปค่ะ
ปล่อยยางน้ำมือได้เนี่ยจับน้ำห้าวน้ำลูก มันสั้น มันชันมันชัน เอาเรียนว่าถาตะกล่องได้ปะที่
มันยืนมาได้
สั้น
มันยืนมาได้
เกือบเจ้าแล้วสิพลิกปั๊บ ปุ่น แม่น้ำโขง มันแห้งไปบ่ มันนั่นเอียงก็ น้ำหน่อยลง
ทางลง ลานหิน ชมวิวแม่น้ำ
มันสิเป็นอันมันสิเป็น หินมาหัน เป็นเบิ้งหิน ผุนฟ้าทั้งผุนฟ้า
นี่เออคืออหย่าง นี่ก้อนหินหมากเป้ง ใช้แมงหินหมากเป้ง
คุณละ
เอาฟังเล่าสินี่
เห็นว่าคนต่อยังตอกตอกฟังเล่าเลยครับ
มาทักทายฟังเล่าเนี่ย สบายดี
สบายดี
ประวัติหินหมากเป้งหินหมากเป้งเป็นชื่อหินสามก้อน ซึ่งตั้งเรียงกันอยู่ตรงนี้ อันมีลักษณะคล้ายตุ่มเครื่องชั่งทองคำสมัยเก่า ตุ่มเครื่องชั่ง อู้ทาลิปสียังนะ โอ้ ใส่ หินหมากเป้ง
เมื่อสกายบอก
สกายบอก
<laughs> สกายบอกหน่อย
ห้ามต้องใส่เกลือแรงนะเนี่ย
หืม
ห้ามใส่เกลือแรง
เอายางไปทายแม่ปะยางไม่ยาน
ยัง วัวหลับว่ายอม โอ้ยเป็นล่าง ย่าน
มีวิวไปนำโค้งนะคะ
เนี่ยยางมากหลาย
เดี๋ยวมาเบิ่งวิวก่อนน้ำฝั่งลาว มีเรือมี พวกเกาะ
แม่ถ้าเราตกลงไปไม่ถึงยังไง
กระดังตุบ
บ่ตุ่มเด้อ
ตกน้ำเนาะ
ย้านนะ เดี๋ยว
โอ้สูงอยู่เลยนะ
อุ้ยแม่ล่ะเฮตายแล้ว
ฮะอันยัง
แล้วไปบ่เป็นแล้วแม่
มันหนาอยู่ยังจะเหลียวแต่ล่างตัวเหลียวเบิดเบิดพุ่นน่ะ เหลียวเบิดทั้งสูงสูงห้ามก้มเบิ่ง ไปยัง แวบบ่ได้ว่าแต่แม่เจ้าของ
แม่
บ่ได้ว่าแต่แม่ย่านเจ้าของก็ย่าน
สวย
สกาวอกหน่อยนี่ย่างน้ำลาวเนี่ยก็จับเอาเนี่ย บ่ต้องเหลียวเบิ่งแต่ล่างเหลียวเบิ่งไกลๆวิวทิวทัศน์ไปพูน ฮะ เอาเธอเอากล้องโทรศัพท์แม่
บ่ได้บ่ แม่เราบ่มีมือแล้ว
<laughs>
แม่เราบ่มีมือแล้วสลับจับ
มา โอ้ยยางไปน้ำนี่ก็ได้แล้วพ่อนะ <laughs> อะ
แม่หลับกันค่ะ นี่นะคะ พูดเป็น พี่น้อง ฟังเล่า
ฮัลโหล
เบอร์ค่ะ
ค่ะ
พี่น้องฟังเล่า
ย่างจ้ะ
สบายดี
ไอ้ม่วนไม่ม่วนตามมันบ่
เอา
เรือเห็นบ่
ฟังแล้วเพื่อกัน เที่ยวกันนะ
จ้าเดี๋ยว
<laughs> หนูไม่เอาแล้วหนูกลัว
จ้าจ้า จ้า
อุ๊ย แม่ ถ้าพูดมันเป็นหินตี
เออ
แม่คือบอกว่าเราไปพุ่น
เอามันก็ไม่ทางลงไปเนี่ย ก็มาสกายวอล์กก่อนเนาะนี่เอ้าป้าไม่ใช่เดี๋ยวคนนอก
<laughs> แม่ หิน ก้อนนี่บ่ค่ะหิน อันไหน อันไหน
นี่ลงอยู่ทางนั้น
ทางลงอยู่ตรงนั้น
มามามา นี่สกายวอล์กหน่อยมึง
เออ สวยบ่คะ แม่ อุ๊ยเลือดติพุ่นน่ะ อุ๊ยแม่ละอยากลงไปเดี๋ยวไทยหน้าปกให้หลานแหน่
ลงมาใส่
ลงไปพุ่น
เลื่อนหินป่ะน่ะ
นี่อุ๊ยแต่ว่าไกล
ทางยางออก
ถือให้แหน่
ลงหินบ่ไกลปานนั้น
แล้วก็กดถ่ายตัวขาวๆเด้อ
ไปตั้งหินนี่บ่ ให้เห็นหินนำบ่
แม่น
ถ่ายแล้ว ใส่เบิ่งสิมันสิงามไหม
ป๊าด
เพิ่นลงหาปลาได้ปลาบ่
เพิ่นไปหาปลา เพิ่นบ่ย้านติวะ ลงมาสกายวอล์กหน่อยเบิ่งดู ว่าสกายวอล์กน้อยหน่อย
โอ้ยอันแต่ซ้ำน่ะก็บ่กล้าย่างเบิดอยู่ เอาอันนี้เดี๋ยวหน่อยๆเอาเพิ่นก็ย่างมันก็บ่เป็นหยังอะ
เอาเพิ่นคือกล้าไปตรงกลางวะ ระวังตกไปยาย
เอานี่หน่อยๆย่างไป นี่มีปูนหน่อยๆ
เฮ้ยมองหน่อยแต่ว่าอันนี้เด้
เป็นหยัง
เป็น น้ำเด้
เป็นน้ำตกลงก็สิดังตุ้ม เนี่ยมันหันลง
ตุ่มแค่เหรอ ไม่ใช่อีหยังตอดถึงนะ เฮ้ย เสียวนะ
ฟ้าสูงบักสูงเลยเนี่ยฟ้า สูงคากิเลลงไปน่ะ
โอ้ย เสียวท้องวับๆเลยวะ เมื่อยอ่ะ
แม่โทรศัพท์เจ้าตกแตกเล่นฟ้าริมเนี่ย
ฮะ
นี่มองนี่
เออ
ฝั่งลาว
เนี่ยพูดคือบ่บ๊ายบายล่ะ
เพิ่นบ่เห็น เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างเนาะเป็นนั่น เป็นวัดหรือเป็นหม่อง น่าสิเป็นวัดเด้นั่นคนเที่ยวไปนั่น เป็นวัดเป็นวัดคือฟังเฮานั่นแหม ฟังเฮาเป็นวัดหรือว่ามาเที่ยวพุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่น ช่วงนี้น้ำกำลังลง
สวัสดีค่ะ
<laughs> คนอยู่ได้ฟังเพิ่นได้ยินบ่
อะไรเงี้ยนะ
เอ้า น้องฟ้าปิด ไปลงไปพุ่นก็จังไปลง
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ คืนนี้เจอกันที่อำเภอศรีเชียงใหม่นะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ มาให้กำลังใจน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ